สวัสดีครับวันนี้ครับมาพบกันนะครับกับตีนะครับ Infinity Racing นะครับวันนี้เราจะมารีวิวนะครับท้ายสั้นสปริงแม่เหล็กพับได้นะครับ ตัวนี้นะฮะพิเศษยังไงนะครับ พิเศษตรงที่มันมีสปริงนะฮะหนึ่งคู่นะครับคอยรองรับการกระแทกนะครับ ระหว่างที่เราขับไปแล้วเราเจอลูกระนาดนะครับ ตกหลุมลงหลุมต่างๆนะครับ ที่จะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ เสียทรัพย์สินนะครับ และก็เสียแผ่นป้ายทะเบียนนะฮะที่มีหักมีงอกันไปเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นสปริงนะครับจะคอยช่วยซับเวลาเราตกหลุมนะฮะพอตกหลุมไปปุ๊บนะครับ แผ่นทะเบียนเนี่ย มันจะไม่ตกลงไปถึง เก้าสิบ องศา นะครับ มันจะดีดขึ้นมาโป๊ะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับ จะดีดลงมาอย่างนี้มา สปริงจะคอยช่วยถ่างไม่ให้ตกลงไปถึง เก้าสิบ องศาก่อน ก็คือเวลาตกหลุมนะฮะ ตกไปปุ๊บ ถ้าเราไม่มีสปริงในการช่วยซับแรงกระแทก มันจะตกลงมาถึง เก้าสิบ องศาก่อน นะครับ อันนี้คือยังไม่มีน้ำหนักคนนั่งไปนะ ถ้ามีปุ๊บซ้อนปั๊บเงี้ย ถึงแน่นอนนะ ยังไงก็ถึงยางนะครับ เพราะว่าส่วนมากเนี่ย เอ่อ เราจะตกหลุมกันนะครับ โดยการกางนะครับ ส่วนตอนพับเนี่ยอยากจะบอกเลยว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พับนี่แน่นหนึบๆมากๆนะครับ ยังไงก็ไม่มีทางตก แต่ถ้าตก สปริงนะฮะ กลไกของมันก็จะช่วยถ่างออกมาเพื่อให้มันกางเลย จะไม่ห้อยลงมา เก้าสิบ องศานะครับ ส่วน อ c เซสซอรี่ต่างๆนะครับ ของอุปกรณ์ท้ายสั้นสปริงแม่เหล็กพับได้นะครับ สปริงนะฮะ กลไกของเขานะครับ นี่นะฮะ จะเป็นสแตนเลสหมด แกนกลางเป็นสแตนเลส สปริงเป็นสแตนเลสนะครับ น็อตทุกตัวเป็นสแตนเลสหมดนะครับ พิเศษไฟงาน ซี เอ็น ซี นะครับ กันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นน็อตยึด สองตัว เพื่อความแข็งแรงนะ เพื่อไม่ให้หลุดนะครับ และพิเศษอีกหนึ่งอย่างคือไฟตาแมวนะครับ หูไฟตาแมวนะฮะ คือผมเนี่ยสั่งตัดมาพิเศษนะครับ เพื่อให้เข้าชุดกับท้ายสั้นสปริงแม่เหล็กพับได้นะฮะ จะพ่นกันสนิมให้นะครับ แล้วก็ประกอบไปให้เลยนะครับ สำหรับคนที่ต้องการที่จะสามารถเอาไปติดตั้งเลยนะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ย เราสามารถ fitting ให้อยู่ ออกมาได้ข้างนอกหรือข้างในเข้าไปอีกนะฮะ แล้วแต่เราจะสล็อตตามความเหมาะสมนะฮะ ส่วน ที่ใส่ได้นะฮะ มี kawasaki นะครับ ตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ถึงตัว หนึ่งพัน ซีซี เลยนะฮะ ส่วน Honda นะครับ ก็สามารถใส่ตั้งแต่ ซี บี หกห้าศูนย์ นะครับ นะฮะ ไปถึง ห้าร้อย นะฮะ ห้าร้อย อาร์ อย่างเงี้ยนะครับ ใส่ได้นะครับ Yamaha ก็ใส่ได้นะครับ ใส่ถึง r1m นะครับ อาร์ หก อาร์ สาม นะครับ ใส่ได้หมดเลยนะฮะ ยังไงนะครับ ก็ขอฝากครับ ท้ายสั้นสปริงแม่เหล็กพับได้นะ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวนะฮะ ขับให้ดูนะฮะ ว่าตกหลุมลงหลุมขึ้นลูกระนาดนะครับ กลไกสปริงเนี่ยจะช่วยไงครับ เดี๋ยวเราไปตามดูนะครับ ขอบคุณครับ ครับนี่ก็สรุปนะครับสำหรับท้ายสั้นสปริงแม่เหล็กพับได้นะครับก็ ข้อดีของเรานะครับก็คือคอยช่วยซับแรงกระแทกนะครับ เวลาตกหลุมนะฮะตามคลิปเลยนะครับทั้งขึ้นลูกระนาดนะครับ แล้วก็ตกหลุมนะฮะเวลาเจอพื้นผิวขรุขระนะครับ แล้วก็ ตัวไฟสองป้ายนี่ครับนี่ให้ดูตอนคืนนะฮะ จะสว่างมากๆนะครับ จะทะแยง เฉียงมาให้เห็นป้ายยันตัวเลขสุดท้ายนะครับผม นะครับ แล้วก็สว่างยันยางเลยนี่นะครับ นะฮะ ตอนเวลาขับกลางคืนนะฮะ จะปลอดภัยหน่อยนะครับนะฮะแล้วก็ไฟตาแมวนะครับ นะครับ จะสว่างมากนะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่จะสปอร์ตเพราะว่า เพื่อให้กระชับนะฮะให้กระชับกับตัวท้ายนะครับ เพื่อไม่ให้เวลาเราขึ้นรถลงรถนะครับ มาเตะไฟเลี้ยวนะครับ เป็นที่มันเป็นไฟยาวๆออกมาเนี่ยก็ นี่นะครับก็เป็นตอนคืนนะครับ ก็จะสวยไปอีกหนึ่งแบบนะครับ ดูให้รถสปอร์ตมากขึ้นนะครับไงก็ ขอบคุณนะครับสำหรับใครที่ติดตามนะครับ ก็อย่าลืมนะครับในเพจ Infi Biker นะครับผมขอบคุณมากนะครับ